สวัสดีแฟนมวยทั่วประเทศนะครับ ช่องทีเด็ดมวยไทยนำเสนอการวิเคราะห์วิจารณ์ก่อนเกมการแข่งขันของศึกเพชรยินดี ประจำวันพฤหัสบดีที่ 21 สิงหาคม 2568 นะครับศึกเพชรยินดีแข่งขันกันที่สนามมวยราชดำเนินครับ เริ่มแข่งขันกันในเวลา 18 นาฬิกาและก็จะถ่ายทอดสดให้แฟนมวยทั่วประเทศรับชมกันในเวลา 18 นาฬิกาเช่นกันนะครับ <coughs> ไปเริ่มกันที่คู่แรกของการถ่ายทอดสดครับพิกัด 105 ปอนด์เป็นการเจอกันระหว่าง ยิ้มสยามทอเทพสุนกวน เจอกันกับเด่นชัยสสุจิมาวิทย์ ยิ้มสยามนักมวยบุรีรัมย์ซ้อมที่กัปตันเคนมวยไทยอายุ 18 สูง 165 นะครับเป็นมวยฝีมือครบเครื่องเตะต่อยแรงหลักเหลี่ยมดีนะครับอาวุธมีทุกลูก ล่าสุดเลยชนะคะแนนวรพลศูนย์กีฬากุดชิมที่ศึกมวยมันสนั่นเมือง 29 กรกฎาคม 2568 ต่อย 104 ปอนด์แล้วก็แพ้คะแนนตวงพลอย ผ่านทองยิมในศึกเพชรยินดี 26 มิถุนายน 2568 ต่อย 105 ปอนด์ส่วนเด่นชัยสสุจิมาวิทย์นักมวยสุรินทร์ซ้อมปอพินพัฒน์อายุ 16 สูง 160 เป็นมวยขวาประเภทมวยเข่าดุดันแข็งแรงเปิดเกมเดินเตะเดินต่อยนะครับวงในปั้มตีแข็งแรงมีฮึดตลอดล่าสุด ชนะน็อกยก 2 เพชรอนันต์ต่อสุรัตน์ที่ศึกมวยมันสนั่นเมืองต่อย 108 ปอนด์แล้วก็ชนะคะแนนแสงมรกตสชัยโยในศึกมวยมันสนั่นเมืองต่อย 104 ปอนด์คู่นี้ครับผู้ชนะคาดว่าจะเป็นยิ้มสยามทอเทพคุณซวนนะครับได้เปรียบรูปร่างกระดูกประสบการณ์ดีกว่า จะชนะเด่นชัยสสุจิมาวิทย์ครับ คู่ที่ 2 พิกัด 123 ต่อ 124 ปอนด์ศตวรรษอวัฒนาต่อน้ำหนักให้กับเพชรลุงสเอกวันสเอกวิน 1 ปอนด์ศตวรรษนักมวยจากศรีสะเกษอายุ 24 สูง 170 ซ้อมอวัฒนาเป็นมวยเก๋าเกมกระดูกดีนะครับแต่ว่าส่วนมากจะต่อยที่ต่างจังหวัด เป็นประเภทมวยเข่านะครับเตะหนักต่อยแรงวงในล็อกลัดปั้มตีแข็งแกร่งแข็งแรงมีหมัดมีศอกเสริมฟอร์มสดนะครับล่าสุดชนะคะแนนศึกพยัคฆ์ลูกเจ้าแม่ไซทองในศึกมวยมันสนั่นเมือง แล้วก็ชนะน็อกยก 4 อนุสรณ์เล็กสิทธิ์บอลสกลในศึกจิตเมืองนนท์ส่วนเพชรลุงสอเอกวิน นักมวยจากเพชรบูรณ์ซ้อมที่สอเอกวินอายุ 22 สูง 170 เป็นประเภทจังหวะฝีมือครบเครื่อง หลักเหลี่ยมเชิงมวยดีมีเดินมีถอย ล่าสุดชนะน็อกยก 3 สั่งลบแดงพนมดงรักในศึกมวยมันสนั่นเมือง 1 กรกฎาคม 2568 ต่อย 120 ปอนด์แล้วก็แพ้น็อกยก 3 แคนชัยพันดักรัตนบุรีในศึกมวยมันสนั่นเมืองต่อย 122 ปอนด์สำหรับคู่นี้นะครับศตวรรษนะครับจะได้เปรียบกระดูกประสบการณ์ต่อยมาเยอะกว่า แล้วก็เวทการชกนะครับจะดีกว่านะครับน่าจะเป็นฝ่ายเอาชนะเพชรลุงสอเอกวินไปได้ครับ แล้วก็คู่ 3 ก็จะไปว่ากันฝากสปอนเซอร์ใจดีผู้สนับสนุนหลักของทางช่องเราก่อนนะครับ มวยพักยก 118 ครับมวยพักยกระบบอัตโนมัติมวยพักยกราคาสนามนะครับบริการดีมาตรฐานมั่นคงปลอดภัย เปิดทุกวันทุกช่องทุกเวที สนใจอยากเป็นสมาชิกก็แอดไลน์ไปที่ @py118 @py118 มีแอดนำหน้าด้วย มวยพักยก 118 นะครับ คู่ 3 คู่รองน้องคู่เอกศึกเพชรยินดีพรีเมียมนะครับพฤหัสนี้ครับเป็นการเจอกันระหว่าง นำสุขบุรณามวยไทยกับลูกกอกเพชรพอหลักบุญในพิกัด 118 ปอนด์นำสุขนะครับเคยแพ้มานักมวยจากเชียงใหม่สบุรณามวยไทยอายุ 21 สูง 115 เป็นมวยขวา ประเภทบูดูดันขยันออกอาวุธเปิดเกมเดินเตะขาเจาะยางต่อยหมัดรุนแรงนะครับวงในปั้มตีได้ปะปาย แล้วก็หัวจิตหัวใจดีท่าทนอดทนสูง ล่าสุดชนะคะแนนโชคดีเพชรแสงทองในศึกเพชรยินดี 24 กรกฎาคม 68 ต่อ 119 ปอนด์ แล้วก็ชนะคะแนนบรรลือชัยสิงห์นครแมทในศึกเพชรยินดี 15 พฤษภาคม 2568 ต่อ 128 ปอนด์ ส่วนทางด้านลูกกอกเพชร <coughs> พอหลักบุญนักมวยอุบลซ้อมโรงเรียนธรรมศาสตร์คลองหลวงยิม อายุ 20 สูง 168 เป็นมวยเข่าแต่ว่าอาวุธครบเครื่องมีทั้งนอกมีทั้งในเดินได้ถอยเป็นนะครับต่อยได้ทั้งบูทั้งบุญเตะต่อยรุนแรงมั่นคงวงในปั้มตีดีล่าสุดแพ้น็อกยกหนึ่งจอมโหดศิลป์พี่น้ำฝนในศึก RWS แล้วก็แพ้น็อกยกหนึ่งเพชรน้ำโชคสจรุวรรณในศึกเพชรยินดี สำหรับคู่นี้นะครับหลักเหลี่ยมฝีมือเชิงมวยความเป็นมวยอยู่ที่ลูกกอกเพชรแต่ว่าลูกหนักลูกแรงอยู่นำสุขผู้ชนะผมคาดว่าจะเป็นลูกกอกเพชรพอหลักบุญนะครับกันหมัดกันศอกได้โอกาสเป็นผู้ชนะมีค่อนข้างสูงครับ แล้วก็คู่เอกปิดท้ายกันที่คู่เอกสัปดาห์นี้เป็นการเจอกันระหว่างเพชรนำชัยสจรุวรรณเดิมหรือว่าล่าสุดชัยปาดูอยุธยาเจอกันกับสิงห์บุรีสศิประภายิมในพิกัด 112 ปอนด์เพชรนำชัย นักมวยศรีสะเกษซ้อมสจรุวรรณเป็นมวยบู๊ครบเครื่องเปิดเกมเดินเตะขาเจาะยางต่อยหมัดแรงนะครับดุดันแข็งแกร่งแข็งแรงอาวุธหนักแรงรุ่นนับรุ่นนอกได้ล่าสุดเพิ่งจับแจ้งเกิดเอาชนะนกยก4พลอยขาว JP Power ในศึกเกียรติเพชรเมื่อวันที่ 15 กุมภาพันธ์ 68 นะครับต่อย 111 ปอนด์แล้วก็หายไปประมาณ 7 เดือน ส่วนสิงห์บุรีสศิประภายิมมวยสิงห์บุรีซ้อมที่สศิประภายิมอายุ 21 สูง 115 นะครับเป็นมวยเตะหนักต่อยแรงดุดันแข็งแกร่งแข็งแรงลุ้นนับลุ้นนอกได้เหมือนกันนะครับล่าสุดชนะคะแนนแพรวพราวเพชรพราวฟ้าในศึก RWS แล้วก็ชนะน็อกยก2เพชรนาคาสิทธิ์เจริญทรัพย์ในศึก RWS แล้วก็เสมอกับแพรวพราวเพชรพราวฟ้าในศึก RWS ผู้ชนะคู่นี้ผมชอบไปที่สิงห์บุรีสศิประภายิมนะครับหลากหลายกว่าหนักแรงเหมือนกันแต่ว่าหลากหลายกว่าจะชนะเพชรน้ำชัยปาดูอยุธยานะครับ เพชรน้ำชัยนะครับซ้อมตอนนี้ไปซ้อมอยู่ที่พอหลักบุญนะครับไม่ได้ซ้อมสจารุวันและโทษที แล้วก็ตัวคัดตัวชอบนะครับศึกเพชรยินดีนะครับตัวคัดตัวชอบศึกเพชรยินดี สองตัวนะครับสองตัวชอบศึกเพชรยินดีสัปดาห์นี้ให้ไปที่สิงห์บุรีสศิประภายิมนะครับแล้วก็สัตวัฒน์อวัฒนานะครับสิงห์บุรีสศิประภายิมกับสัตวัฒน์อวัฒนาขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับฟังรับชมเจอกันใหม่อีกทีคลิปหน้าสวัสดีครับ